ปลาทูน่าพี่น้องแผนกทำความสะอาด ไปหามาเมื่อวานจ้ะ กลับมาตอนดึกๆเนาะจ้ะเนาะก็เลยบ่ได้เฮ็ดก็เลยมาเฮ็ดมื้อนี้จ้ะ แม่ทิพย์สิมาแล่แม่จ้ะพี่น้องได้มาหาโตเนาะจ้ะเนาะ ก็สิมาทำความสะอาดแล่ เข้าซ่องแช่แข็งจ้ะ นี่เลยนะคะทูน่านะคะ เนื้อนี่นุ่มละมุนลิ้นแท้จ้ะพี่น้องเอาบกอจ้ะ ซื้อเขาเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ นี่เลยก็สิมาแล่กัน แล่ทูทูน่าจ้ะพี่น้องบัดที่นี่เฮ็ดครั้งแรกแล่ ทูน่านี่เฮ็ดครั้งแรกจ้ะมันก็เลยแบบว่า มันคล่องปานใด ทูน่า ลอกเอาหนังออกจ้ะ นี่เลยเห็นไหม มันขาด แม่ทิพย์เฮ็ดบ่ทันได้คล่อง เพราะว่าเพิ่งเฮ็ดครั้งแรกจ้ะทูน่านี่ คงทำครั้งแรกเลย ตัดนี่เขาบอ อันนี้บันไดจ้ะ มันต้องตัด ตัดให้มันขาด เนี่ยตัดหนังเขานี่บอบอขาด ก็เลยเฮ็ดให้แบบ เวลาเขาดึงหนังเขาอ่ะมันจะ ขาดจ้ะ แล่ปลาทูน่าเอาบกอซื้อเขา ทูน่ามันก็จะมีหลายพันธุ์คือกันเลยจ้ะกับกับแซลมอนคือกันคล้ายๆกับแซลมอน เนี่ย ที่นี่ก็สิมา ทูน่ามันจะมีเกล็ดเนาะจ้ะเนาะมันก็มึงอันนี้ก็สิ เฮ็ดทำนองเดียวกันจ้ะกับไอ้ ไอ้ ปลาฮาลาบัต เฮ็ดไปตามลายกระดูกจ้ะ นี่คือทูน่า ตามลายกระดูก เพิ่งแล่ครั้งแรกจ้ะเห็นตั้งแต่ผู้อื่นเพิ่นเฮ็ดแต่ว่ากับของยังบ่ทันได้เคยเฮ็ดนะจ้ะ มีดต้องคมเด้อพี่น้อง มีดต้องคม ทั้งท้องก็เฮ็ดคือกัน ตามลายกระดูก ทูน่าตัวนี้น่ะมันแซ่บจ้ะพี่น้องเพราะว่ามัน มันมันเนื้อมันนุ่ม เนื้อเขานุ่ม แล้วก็หั่นตรงนี้ หั่นตรงนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ตามลายเส้นกระดูก เนื้อเขาจะมันมากเลยจ้ะ เนื้อเขามัน เนี่ย ได้ชิ้นแรกออกมา ประมาณนี้ ชิ้นที่สองตามมา ทำครั้งแรกมันก็เลยแบบว่า บ่ทันคล่องปานใดจ้ะ ทำครั้งแรก แล่ ถ้าเป็นพวกปลาฮาลาบัตนะแม่ทิพย์เฮ็ดดูนะ แซลมอนเอแซลมอนแม่ทิพย์ก็เฮ็ดดู แต่ทูน่านี่ ครั้งแรกเลย ที่ทำ เพราะว่าสุกครั้งก็แบบ เขาแล่มาแล้วนะ เพียงแต่ว่ามาทำความสะอาดออกซื่อ แต่รอบนี้ แล่เอง รอบนี้แล่เอง มันก็เลย ประมาณนี้ ไม่เกลี้ยงเท่าไหร่ กลาง ตัวที่สอง ตัวนี้ต้องเอาออกอีก มันข้าง แม่ทิพย์ยังต้องแบบว่าเรียนรู้อีกหลายอยู่จ้ะนี่ เพราะว่าแม่ทิพย์ตัดเนื้อปลาหลาย ออกหลาย แม่ทิพย์ต้อง อันนี้ใหม่ เดี๋ยวตัวใหม่กันตัวนี้เอาซ้ำนี่ก่อน เพราะตัวนี้แม่ทิพย์ยังพันได้ หันข้างอยู่นะ ตัวนี้แม่ทิพย์แล่ บ่ใครกิน เนื้อปานใดจ้ะต้อง มาทำการเอาเนื้อออกอีกเพราะว่าแม่ทิพย์แล่ ลึกโพด แล่บ่สุดว่าซั่นเถาะ เนี่ย มันตัวแรกนะเฮ็ดยังบ่ทันได้คล่องปานใดพี่น้อง มึงเนื้อเขายังเหลือ พู้นนะ เนื้อเขานุ่มมากเลยจ้ะพี่น้องขนาด ขนาดยังบ่เฮ็ดกับข้าวเลยจ้ะนี่ เนื้อนุ่ม อัลบากอชื่อเขา แซลมอน อืมบ่จ้ะ เดี๋ยวไปที่เพชรต้มยำ เนื้อเขามันจะมันแม่จ้ะพี่น้องเนื้อปลาไอ้ตัวนี้ ทูน่ามันก็มีหลายแบบคือกัน แต่แบบนี้เนื้อมันจ้ะ มีหลายพันธุ์ มีหลายแบบมีหลายพันธุ์
Say wow.
อืม
Mm.
อืม โอเค
Mm. Mm.
ก็จะได้จังสี่จ้ะ ก้าง ก้างละ ตัวนี้เป็นก้างหลัง ตัวนี้เป็นก้างข้าง ตัวนี้เป็นท้อง เอาออกแล้ว มันจ้ะพี่น้อง ตัดคอ ตรงคอ ตัดหัวออก แล้วก็ดึง ล้วงไส้ออกจ้ะพี่น้อง ไส้เขาก็จะหลุดออกมาด้วย ประมาณนี้ เห็นไหม ข้างในก็จะโบ ไส้หลุดออกมา นี่เลย เริ่มเข้าใจจ้ะ แล้วก็ตัดนี่เลย ตัดออก ตัดท้องออก ตัดท้อง แล้วก็ปาดนี่ ปาดให้มันแบบว่า ตัดเงียงเขาออกตัด เพิ่นเอิ้นอีหยังล่ะ คีกบ่ อีหยัง บ้านเฮาเพิ่นเอิ้น ตัดออกเนี่ย ข้างหลังด้วย เมื่อกี้แม่แม่ทิพย์ตัดบ่ออกหรอก บัดที่นี่มันแบบว่า เวลาเฮาดึงหนังมันดึงบ่ออก บ่ มันขาด ต้องตัดให้มันออก แล่ทูน่า นี่เห็นบ่มัน ถ้าตัดบ่ออกอะมัน นี่เลย เพราะว่าเราจะดึงหนังออก นี่เห็นบ่แม่ทิพย์ตัดบ่ออกอีก นิดเดียวเดี๋ยวกรีดเอา แล้วก็ทีนี้ดึงหนัง นี่เลยจ้ะ ดึงหนัง เนี่ยเห็นบ่เฮาถ้าเฮาตัดบ่ขาดอะมันดึงหนังยาก เพราะว่าหนังมันจะขาด เนี่ย แบบนี้เลย นี่จ้ะ ตัวสุดท้ายจ้ะพี่น้องตัวที่ ห้าจ้ะ บัดนี้ก็เฮ็ดมาได้แน่แล้วเนาะสี่ตัวแล้วรู้สึกว่าไคแน่จ้ะในการแบบว่าฮู้เทคนิคฮู้หลักการเพราะว่า ปลาแนวอื่นน่ะเฮ็ดเรื่อยอยู่จ้ะแต่ว่าปลา ทูน่านี่ยังบ่ทันได้เคยเฮ็ดนี่จ้ะ การ